ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับมีความยินดีที่จะมาแนะนำแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับ ใช้สำหรับการค้นหาตำแหน่งที่ดินนะครับ เป็นแอปพลิเคชันของกรมที่ดินนะครับ ชื่อแอปว่า LandsMaps นะครับ L A N D S M A P S LandsMaps ครับ ก่อนอื่นนะครับ ท่านต้องเข้าไปที่ Play Store เพื่อโหลดแอปพลิเคชันตัวนี้เข้าใส่ในเครื่องของท่านไว้ก่อนนะครับ ในที่นี้ผมโหลดไว้แล้ว พอโหลดแล้วเนี่ยฮะท่านจะต้องลงทะเบียนครั้งแรกก่อนนะครับ ลงทะเบียนเข้าใช้แสดงตัวตนนะครับ ผมข้ามขั้นตอนนี้ไปนะฮะ ท่านโหลดแล้วก็ท่านแสดงตัวตนโดยการลงทะเบียนครั้งแรกก่อนนะครับ อพอได้หน้าจอไอคอนมาแล้ว ท่านก็กดเข้าไปใช้นะครับ LandsMap นะครับนี่นะครับ แถวบนแถวบนบรรทัดที่สองนะครับ ซ้ายมือฮะกดเข้าไปครับ ลงทะเบียนอะไรเรียบร้อยแล้ว หน้าจอก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้เราจะค้นหาแปลงที่ดินของเราเองนะครับ ท่านเข้าไปที่แว่นค้นหามุมบนขวานะครับ ท่านคลิกเข้าไปเลย จะมีช้อยให้เลือกจังหวัดนะครับ ในที่นี้ผมก็ยกตัวอย่างที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ แล้วก็จะขึ้นมาให้เลือกอำเภอ ในที่นี้ผมก็จะยกตัวอย่างที่อำเภอหัวหินนะครับ กดเข้าไป สุดท้ายคือเลขโฉนดที่ดินของท่านนะครับ ท่านต้องมีเลขโฉนดที่ดินของท่าน ท่านจำไม่ได้ท่านต้องไปหยิบโฉนดของท่านมาดูนะครับ เลขโฉนดอยู่บนมุมขวาของโฉนดของท่านนะครับ กดเข้าไปในที่นี้ผมก็สุ่มเลือกนะครับ สมมุติว่าเป็นโฉนดเลขที่สองสี่หนึ่งสองหนึ่งนะครับ ท่านกดค้นหาแอปพลิเคชันก็จะแสดงหน้าจอตัวนี้ออกมานะครับ เลขโฉนด หมายเลขระวางนะครับ เลขที่ดินหน้าสำรวจตำบลอำเภอ มีเนื้อที่ให้ด้วยนะครับ มีค่าพิกัดแปลง มีราคาประเมินด้วยนะครับ ในในที่นี้ตัวอย่างนี้คือ หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อตารางวานะครับมีคิวรังวัด แจ้งให้ท่านทราบว่าท่านจะไป ถ้าหากท่านมีความประสงค์จะไปไปรังวัดที่แปลงนี้ท่านจะต้องมีคิวอยู่ ห้าสิบ วันณณวันนี้นะครับ ทีนี้เราจะไปที่แปลงที่ดินของท่านนะครับ ที่เราจะค้นหากดเพื่อดูข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะ ที่ตัวสีฟ้าที่มีดอกจันนะครับ ท่านกดเข้าไปครับจะขึ้นมามีค่าใช้จ่ายในการรังวัดให้ท่านทราบ แล้วก็มีระบบคำนวณภาษี เว็บไซต์ของกรมธนารักษ์เพื่อดูราคาประเมินนะครับ เปิดระบบนำทางไปที่แปลง อันนี้คือที่เราจะต้องใช้นะครับ แล้วก็มีเปิดระบบนำทางไปที่สำนักงานที่ดินนะครับแต่ที่นี้เราจะใช้เปิดระบบนำทางไปที่แปลงนะครับ กดเข้าไปครับ ระบบก็จะค้นหา
คุณกลับมาออนไลน์อีกครั้งและอัปเดตเวลาที่จะถึงแล้ว
อ่าครับ
มุ่งหน้าทางใต้
ระบบก็จะค้นหาตำแหน่งที่ดินของท่าน แล้วก็ พร้อมที่จะนำท่านเดินทางไปที่แปลง ได้เลยนะครับ ท่านก็ใช้ Navigator ตัวเนี้ย ขับรถตามเส้นทางไปได้เลยครับ ในที่นี้ระบบก็จะเขียนว่า ใช้เวลา ยี่สิบเจ็ด นาทีนะครับ ระยะทางห่างจากตัว ที่ท่าน อยู่ก็ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรนะครับ ก็ไม่ยากอะไรฮะ ท่านจะได้ไปที่ดินของท่าน แวะเวียนไปดูที่ดินของท่านได้ นะครับ โดยที่ Navigator ตัวนี้ก็จะนำทางท่านไปครับ วันนี้ก็ แนะนำแอปพลิเคชันตัวนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ด้วยความขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ